เวลาที่เริ่มออกกำลังกายในช่วงแรกนะครับผมเราจะทำอย่างไรดีนะครับผมการออกกำลังกายที่ดีในกลุ่มของคนไข้หัวใจในช่วงแรกเนี่ยนะครับก็คือ aerobic exercise ก็คือเป็นการเคลื่อนไหวที่ต่อเนื่องกันนะครับประมาณ 10-15 นาทีนะครับแล้วก็ขณะที่ออกกำลังกายเนี่ยก็คือจะต้องให้ร่างกายรู้สึกว่ามีอาการเหนื่อยเล็กน้อยนะครับโดยที่ไม่มีภาวะไม่เกิดภาวะเจ็บแน่นหน้าอกหน้ามืดเวียนหัวอะไรพวกนี้นะครับผม วิธีการออกกำลังกายก็คืออาจจะเป็นการเคลื่อนไหวตัวกล้ามเนื้อใหญ่ๆนะครับเราอยากให้เคลื่อนไหวโดยการเดินก่อนนะครับผมยังไม่อยากให้ใช้แขนเป็นหลักนะครับผมแต่ในกรณีบางรายนะครับที่เข่ามีเข่าเสื่อมหรือว่าเคลื่อนไหวขาได้ไม่ดีเราก็อนุญาตให้ออกกำลังกายโดยใช้แขนได้นะครับผมทีนี้ ในช่วงแรกเนี่ยนะครับการออกกำลังกายโดยการยกของหนักเนี่ยนะครับหรือการเล่น weight training เนี่ยเราจะยังไม่แนะนำเนื่องจากว่าการที่เราใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กนะครับผมแล้วก็เวลาที่เรายกของเนี่ยยกน้ำหนักเนี่ยนะครับมันจะกระตุ้นการเต้นของหัวใจได้รวดเร็วนะครับมากกว่าตัวการเคลื่อนไหวแบบ aerobic exercise นะครับผมเพราะฉะนั้นในช่วงแรกๆเนี่ยนะครับเราจะเน้น activity ที่เป็นการเดินหรือมีการเคลื่อนไหวที่ต่อเนื่อง 10-15 นาทีก่อนนะครับ วันนี้ผมไปก่อนนะครับผมก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับส่งให้เพื่อนดูนะครับผมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืม Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ